กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับวันนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟนะครับบั้งไฟน้อยนะครับบางส่วนนะครับบั้งที่หนึ่งน้องเบียร์นะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สองดวนอีสานนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สามนะครับ ที่เด็ดหมู่หนึ่งนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้ร้อยสิบคะแนนนะครับ ไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่นะครับน้องไทเกอร์นะครับขนาดหนึ่งนิ้วเลยครับ <laughs> อ่ะบ่ผ่านนะครับได้ร้อยคะแนนบั้งที่สี่น้องไทเกอร์นะครับแปดสิบสี่ เก้าสิบสี่ได้สามร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้านะครับทอสามเสียปานนะครับยี่สิบ สี่สิบได้สี่ร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกสอกวินนะครับแปดสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดบ้านสวนนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สองร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่แปดเทเวล่านะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้าอาริกาโตะนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบของแท้นะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบได้สามร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดมหาเติงนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสองนครบึงกาฬนะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามจุบแจงนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่นครหลวงนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าเพชรมิงเมียงนะเพชรมิงเมืองนะครับ <laughs> เพียงแพ้เดียวนะครับสามร้อยแพ้เดียวได้สามร้อยพอดีเจ้านะครับแม่นครับนะครับ บั้งที่สิบหกนะครับปุยเมฆแปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดเทปไทยแลนด์นะครับเก้าสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามพักจัดให้นะครับสิบห้า สามสิบห้านะครับ ปลายสามร้อยนะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ไหวหนักเลยแพ้นะครับราคาสูงคักนะครับ บั้งที่สิบเก้านะครับตาไทยเจริญนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเต็งหนึ่งนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยห้าสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยแพ้เป็นแล้วแพ้เป็นแล้วนะครับผมบั้งนี้นะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดผู้พันตึงนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสองเสียแม็กนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสี่สิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามไอดานะครับเก้าสิบแปด แปดวิได้เจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับทอสามทองผักดีนะครับยี่สิบห้า สี่สิบห้าปลายสามร้อยได้สี่ร้อยห้าวินะครับผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบห้าทอสามนะครับน้องยุ้ยนะครับห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบนะครับได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ไหวหนักเลยแพ้ครับบั้งที่ยี่สิบหกครับ บี เค บาดาลนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดหนุ่มราชภัฏนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้าได้สามร้อย ยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดนะครับกุหลาบนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้าไทเกอร์นะครับแปดสิบเก้า เก้าสิบสี่ได้สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบปุยเมฆนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้าได้สองร้อยสี่สิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเอ็ดเพชรมิงเมืองนะครับเพียงแพ้เดียวนะครับสามร้อยแพ้เดียวได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองทอสามนะครับเซียนหนุ่มนะครับห้าสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สามสิบสามหนุ่มภูเก็ตนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยห้าสิบคะแนนเจ้านะครับผมเอาผ่านนะครับ เก้าสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยห้าสิบผ่านเสยนะครับผมมา บั้งที่สามสิบสี่นะครับเมฆน้อยนะครับเก้าสิบ สิบวิได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สามสิบห้าสยามนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนน ผ่านนะครับไม่ผ่าน <laughs> เริ่มมัวแล้วนะครับอ่ะไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบหกเทพไทยแลนด์นะครับเก้าสิบแปด เบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับแพ้ห้าแปดวินะครับบั้งที่สามสิบเจ็ดสินใจนะครับห้าสิบห้าเบอร์เดียวได้สิบได้ร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบแปดนะครับโอรสสวรรค์นะครับสิบ ยี่สิบนะครับได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านโอ้ราคาสูงคักนะครับปลายสามร้อยนะครับบั้งที่สามสิบเก้าที่เด็ดนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้ยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับหางขาดนะครับบั้งที่สี่สิบเจออมนะครับเจออมนะครับเก้าสิบห้า ห้าวิได้สามร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ดปริญญานะครับแปดสิบเจ็ด สองวินะครับได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สี่สิบสองเทปากนะครับเก้าสิบ เก้าสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสามน้องเฟิร์นนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบสี่เสียปานนะครับเก้าสิบเพียงนะครับได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบห้าทอสามสนามบอลนะครับห้าสิบ แปดสิบได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สี่สิบหกทอสามทองภักดีนะครับสามสิบ หกสิบได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สี่สิบเจ็ดทอสามนะครับหนึ่งลำปางนะครับห้าสิบ เก้าสิบนะครับได้สี่ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบแปด ไม้บักเฮิบนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบหกคะแนนไม่ผ่านนะครับแพ้สี่วิเท่านั้นนะครับบั้งที่สี่สิบเก้าโจเซฟนะครับเก้าสิบเพียงนะครับเพียงสามร้อยได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบน้องน้ำหวานแท็กเตอร์นะครับน้ำหวานแท็กเตอร์นะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้ร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเอ็ดไอดานะครับเก้าสิบห้า แปด เก้าสิบแปด แปดวิได้สามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสองเจเล็กนะครับเพียงสิบนะครับได้ร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสามนะครับป้อมร้อยฟ้านะครับ เจ็ดสิบสองเบอร์เดียวได้ร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบสามเจออมนะครับเก้าสิบห้า ห้าวิได้สามร้อยสิบแปดคะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ห้าสิบห้าหนุ่มราชภัฏนะครับ แปดสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะครับได้เท่าใดบ่ฮู้นะครับผมเพิ่นบ่ได้ลงนะครับบั้งที่ห้าสิบหกปริญญานะครับแปดสิบเจ็ด สองวิได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้าสิบเจ็ดเสียปานนะครับห้าวิสิบวิได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบแปดโชคอาร์ตนั่นนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้าสิบเก้าทอสามสนามบอลนะครับห้าสิบ แปดสิบได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่หกสิบพิลาบขาวนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้าได้สามร้อยแปดสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบเอ็ดนะครับช่อสุภกรนะครับเก้าสิบ สิบวิได้สามร้อยเก้าสิบสองคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบสองทอสามนะครับสนามบอล เจ ที Arena นะครับสี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยหกสิบสามคะแนนเจ้านะครับบั้งที่หกสิบสามปริญญานะครับเก้าสิบ สิบวิได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่หกสิบสี่คิงโพดำนะครับสิบวิ ยี่สิบห้าวิได้สามร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผ่านได้สามร้อยห้าคะแนนยังแพ้นะครับแพ้ห้าวินะครับบั้งที่หกสิบห้านะครับทอสามนะครับยองยุ้ยนะครับสี่สิบ หกสิบได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสิบหกอินซี่นะครับแปดสิบห้า เก้าสิบได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผม เอาหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ